ที่อยากจะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ ดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะสาวภูธรมีเคล็ดลับดีๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะ อาหารที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศค่ะ เอาแล้ววันนี้เราเล่าถึงแบบ 18 บวกนะคะ วันนี้ 18 บวก <laughs> วันนี้นะคะสาวภูธรก็นำเคล็ดลับดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ มีหลายอย่างมากมายนะคะ มีทั้งหอยนางรมมีทั้งช็อกโกแลต มีทั้งอะโวคาโด มีทั้งแตงโม แล้วก็มีกล้วยนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้สาวภูธรก็นำมานะคะ นี่ค่ะ เป็นหอยนางรมค่ะนำหอยนางรมมา แล้วก็เป็นอะโวคาโดค่ะสำหรับสาวๆท่านใดหรือว่าเพศท่านชาย <laughs> ไม่ใช่สาวๆนะคะ ใครที่อยากจะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ ดูคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะสาวภูธรก็ได้นำหอยนางรมนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะหอยนางรมนะคะ ถือเป็นอาหารทะเลที่มีปริมาณแร่ธาตุและสังกะสีสูงมากเลยนะคะ ช่วยเพิ่มจำนวนสเปิร์มและฮอร์โมนเทสโตสเตอโรนนะคะเทสโตสเตอโรนนะคะ ได้ดีเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีสารโดพามีนนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเพิ่มความสนุกในการมี และยังมีโอเมก้า 3 ซึ่งมีความสำคัญต่อระบบประสาท ในด้านการตอบสนองทางเพศอีกด้วย ว้าว รีบๆไปมองหอยนางรมเด้อจ้า <laughs> ข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลเปาโลนะคะ ที่ได้นำข้อมูลมาเล่าสู่กันฟัง ว้าวว้าวว้าวต่อไปเลยนะคะก็จะเป็น อะโวคาโดค่ะอะโวคาโดนี้นะคะ อย่ามองข้ามเลยทีเดียว ถ้าเจอนี่เราต้องรีบหาซื้อเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างเพิ่มสมรรถนะทางเพศโอ้พูดผิดพูดถูกนะคะ ก็คือในอะโวคาโดนะคะมีกรดโฟลิกนะคะที่ช่วยเสริมเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย นอกจากนี้นะคะยังมีไขมันที่ดีที่ส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจอีกด้วยนะคะ นี่คือประโยชน์พอคร่าวๆนะคะ ที่สาวภูธรนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เผื่อเราจะได้เจอแล้วก็จะได้รีบซื้อกันบ้างอะไรประมาณนี้เผื่อไปทานที่บ้านก็จะมี อย่างก็ยังมีความรู้สึกดีๆอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้สาวภูธรก็เหมามาทั้งหมดเลยค่ะ <laughs> วันนี้เราจะทานคู่กัน2อย่างเลยนะคะ ถ้าใครเจอนะคะ ให้รีบหาซื้อเลยนะคะ หอยนางรมก็มีประโยชน์ดีๆอีกมากมายนะคะ แล้วก็อะโวคาโดก็มีประโยชน์ดีๆอีกมากมายด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะก็ได้เวลาทานแล้วค่ะ อร่อยทานง่าย